ล่าสุดก็
ได้ชอบ
แมมมอส
ปูกวดคลิปแล้ว
ฮะ
กวดคลิปแล้ว โอเคมาเปิดคลิป เออ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้เราอยู่กันในช่อง
ห้องดื้อมาก
<laughs> ฮะใครดื้อบ้าง
เปล่าเปล่า ทับสินทับสินมาเร็ว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในช่องทรัพย์สินทองแล้วเราวันนี้เราก็จะไม่ วันนี้เราจะมาเล่นกับปูกันนะครับยาวๆเลย7 ชั่วโมง7 ชั่วโมงจนถึงตี 2เลยนะวันนี้
แต่ว่ากูน่าจะไม่ถึง
ไหนมึงบอกว่ามึงนอนตี 3ไง
ไอหยอกเล่น ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
<laughs> เดี๋ยวมันมา มันมาที่ผาย
โหลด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 
เบอร์เดี๋ยวกูไปตกปลาหาอีพวกแซลมอนหาอีพวกปลาม่วงนะ แล้วมึงไปหาซี่โครงแมมมอสละกัน อีบูเดี๋ยวช่วยเด็กที่หลังนะ
อืม
เพราะว่าครั้งที่แล้วกูช่วย เดี๋ยวกูไปช่วยเด็กคนที่สามกับ สี่แล้วกันเดี๋ยวมึงไปช่วยเด็กคนที่หนึ่งกับเด็กคนที่สอง อุ้ยดิ กูช่วยเด็กคนที่หนึ่งกับเด็กคนที่สองก็ได้
อ่ะทับสินทับสินเข้าใหม่เข้าใหม่มันแหลกของเรามันแหลกโดนเตะออกจากเซิร์ฟอะ
เขียว
ของเรามันแหลก
โอ้โอ้โอ้
โดนเตะออกจากเซิร์ฟจริงๆนะ
เออว่ะกูโดนเหมือนกัน ช่วงนี้เซิร์ฟแหลกจัง
ทุกคนครับ ทุกคนครับ เดี๋ยว พวก เรา รีเกมกันใหม่นะครับ
ที่เราต้องขอแก้ปัญหาหน่อยนะคะ พอดีว่าเออมันเป็นปัญหาทางเซิร์ฟอะค่ะ
ไป
เจออีเบียมแล้วเดี๋ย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 วอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
ว่าไง
เออภารกิจของเราคือ เราต้องอยู่รอด ภารกิจของเราคืออยู่รอดได้ในคืน ที่มีไฟค่ายคืออะไรวะ แล้ว quest ที่สองคือ
เราต้องฆ่าแมมมอส
ของเราคือเออมีเศษเหล็กมากกว่า100ชิ้นบนโต๊ะประดิษฐ์
เฮ้ยเหมือนกัน
อุ้ย อันที่สามของเราคือดึงของที่ไม่ใช่ปลาขึ้นมา
ก็คือเหล็ก โห
เออ
อันนั้นง่ายเลยนะ
แต่ว่าเราต้องไปตกที่เออเลเวล4ไม่ใช่ดิเลเวล5หรือไม่ใช่ดิเลเวล6เลเวล6
หนึ่งเลเวล2มันก็ตกได้แต่ตกยากไง
อ๋อ แต่ว่ากูคิดว่าไปตกที่โชว์เลเวล6ก็น่าจะดีกว่านะ ทุกคนเลยลืมคำเตือนไปนะครับ เด็กที่อายุ1 ถึง 4 ปีไม่ควรดูเพราะว่าคลิปนี้มีคำหยาบนะครับ อย่างเช่นคำว่าอีเหี้ยแล้วก็ไอสัตว์
อ้าว แล้วถ้าเด็กเด็กที่ อายุน้อยกว่า10เอ้ยเด็กที่อายุน้อยกว่า9 ขวบ โปรดต้องอย่าต้องดูแบบระมัดระวังนะครับ แล้วอย่า
เออ อันนั้นมันรุ่นพี่เราแล้วไม่ใช่เหรอ
อย่าหาคำที่พวกเรา
เรายังอยู่ป.2อยู่เลย
อย่าหาคำที่เราพวกเราพูด อุทานออกมานะครับ อย่าหา อย่าหาพูดนะครับ
แต่ว่า
เด็กที่ต่ำกว่า
แต่ว่าถ้าเอาไปพูดกับคนอื่นที่เขาน่าจะตบปากเอานะคะ เพราะว่าผมเคยโดนมาแล้วเข็ดมาก ครั้งหนึ่งเคยไปตบ แม่เคยตบปาก
ผมเตือนแล้วนะครับ ทุกคนครับผมเตือนแล้วนะครับ อย่าหาพูดนะครับ
เออใช่
ต่ำกว่า 9 ขวบอย่าหาพูดนะครับ
ใครพูดนะโดนกูจดคือแน่
อารมณ์แบบหัวหน้าอะไรสักอย่าง
เฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวเข้ามา อ้ายเหี้ยวิ่งก่อน
เดี๋ยวจบคลิปนี้กูจะไปเช็คคอมเมนต์ มึง
ใครไม่คอมเมนต์กูจะ อันนี้ให้หมดเลยหยอกเล่น
กู จบคลิปนี้กูจะไปไม่
อีบู
จบคลิปนี้กูจะไปเช็คคอมเมนต์
โอ้ยมึง
ไอ้ด่า
กูจะบอกให้นะว่า เดี๋ยวมึงกูลืมบอกไป เออใครที่แบบพี่พี่น้องน้องป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ม.6
ม.6
มหาลัยหรือว่ามหาลัยเนี่ย เออถ้าผมหลุดพูดคำหยาบกับเพื่อนผมไปก็ต้องขออภัยประทานโทษด้วย
อืม
อีเหี้ยอีเหี้ยอีควายอีเหี้ยอีโมช่วยกูด้วยอีเหี้ยอีสัตว์สัตว์
นี่ไงอุทาน รัวรัวจัดเลย
อีเมีย เหี้ย อีเหี้ย ป้า
ไปขยายแคมป์
กูขอ
ขอ
อากวง
กูเป็นคนฆ่าเอามานี่ กูเป็นคนฆ่าเอามานี่
ไม่แต่ว่า ไม่
ไอ้ทับสินกูขอ AFK แป๊บนึงเดี๋ยวกูกลับมา
เออเออน่าจะไปทำธุระส่วนตัวนั่นแหละที่มึง
ไปเคอรี่ก่อนไปเคอรี่ก่อน
เอ้ามึงก็เอาไปเข้าไปในห้องน้ำด้วยสิกูเคยทำ
ได้
สะดวกมากเลยนะมึง ไอ้เหี้ย
จริงสะดวก
อีสัตว์แบบ แล้วสึกอีผังสุดไปไหนอีไฟไม่ไหนไปตื่นไม่ฟรี สัตว์เกือบพูด ดังเช่นคำเมื่อกี้นะคะที่เมื่อกี้เราพูดไปก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าครูไม่เห็นคลิปนี้หนูก็ขอโทษครูด้วยนะคะ บูมเราคิดดูนะถ้าครูไม่เห็นคลิปเราล่ะ
มึงตายแน่ทับสินโดนหักคะแนนแน่
มึงเหมือนกันละแหละ มึงกับกูก็ไม่ต่างอะไรกัน
ก็จริงอะ แต่ว่าถ้าครูโรงเรียนอื่นก็ไม่ต้องห่วงใช่ไหม
เออใช่ แต่ว่าถ้ามาแต่ว่าถ้าครู
เฮ้ย 67%อ่ะ
อุ้ย เราจำได้ว่าเรามีถังน้ำมันอยู่เดี๋ยวเราเอากลับไปเติมรอแป๊บนึงขอเปิดกล่องก่อน ผีกองเกวยผีกองเกวย ว้าได้ของดี ได้หอก บูมเราได้หอก
ทับสินขอปิดไมค์ก่อนนะ
ฮะ
ขอปิดไมค์ก่อนนะ
เออ เอออีนี่นี่ก็ทำอ่ะ อ่ะปิดไปแล้ว เออ เชย ไปช่วยเด็กทาง ลอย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 ฮีระเบิดตาย เดี๋ยวไปสู่แล้วว่าวันนี้กันนะคะ ตอนนี้เราขออนุญาต ทำที่อะไรไม่รู้ อีโบมาขออนุญาตปิดไปนะคะ เพราะว่ามันน่าจะไปคลี่ ไปขี้แล้ว ไอ้เชี่ย ของค่ะ อ้าวเช้าแล้วค่ะเช้าสุด ใส่ด้วยครีมกับดาน อีเบียบ โอ้ น่าจะขี้แตก เหี้ย เหี้ยหิวไอ้ควายเอ้ย ปลาไปกินก่อน นี่เอามาเป็นแมคเคเรล ปลาแมคเคเรลสดๆร้อนๆเขา แมคเคเรล อุ้ยเชี่ย ไอ้เหี้ย เมื่อกี้ได้แซลมอนแล้วอะแต่ว่าตกไม่ได้ เอ้า ปลา โอเค แล้วแต่มึงค่ะ อีโด ไม่แคร์ หยอกเล่น ถ้าอีบูไม่เขียนเอ้ย ถ้าอีบูมาเห็นคลิปนี้กูจะซวยเอา ว้าว ของดี thank you กินเลยนะ กินเลย กินเลยนะ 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 ว้าว เราจะตกปลา เราจะทำซีฟู้ดปลานะคะ โอ้ย อีปลาตอนนี้ก็ตกยากเหลือเกิน ครับ โอเค ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยไม่มีนี่ละ จะตึงจะตึงจะตึง ตรงนี้ไม่บอกจะไปเราคิดว่าเราไปบอกนี้ดีกว่า นั่นไง ก็นะคะ เออเราไม่ได้เป็นเกย์นะเราเป็นผู้ชายแท้แต่ว่าแค่ติมพูดว่าคำว่าฆ่า แค่นี้ก็พอ เหี้ยแม่งมีขีระเบิด ไอ้เชี่ยมัน ไอ้เหี้ย ลงมาตกในบ่อน้ำเลยลงมาจับปลาเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย วันนี้เราจะถึงตี 2นะ อีโบเปิดไมค์เดี๋ยวนี้ โบ เปิดไมค์ มึงเนี่ยมึงวาง
กูกดผิด
เปิดไมค์ อีวูเปิดไมค์ได้แล้วนะ
มึงไม่เห็นนะกูเปิดอยู่ไอ้เหี้ย
เอา มึงตอนนี้กูได้ปลามาหกตัวกูสั่งไปตกให้มึงเลยนะ เอามาทำซีฟู้ดปลากันไง อุ้ยเฮียได้สองถ้วยแล้วเหรอ
ไอ้ทักษิณ
อะไร
แบ่งชุบปลาคนละสองนะมึงเอาไปสองกูก็เอาไปสองใครเปล่า
โอเคมึงอานี่กูตก
อุ้ยมึงเอามาเยอะขนาดนี้เดี๋ยวกูทำให้เยอะๆเลย
เย้ เพราะว่ากู
มึงเอาเนื้อ มึงเอาเนื้อ มึงเฉาะเนื้อธรรมดามาด้วยดิ หรือว่าจะเอาพวกแครอทหรืออะไรก็ได้มาสองสอง เอ้ยสองมาเยอะๆเลยโอเคปะ
อานี่มึงกูใกล้แล้ว
โอเคป่ะทักษิณ
อานี่กูเอามาแล้ว หนึ่งสอง สาม เดี๋ยวกูไปล่าเนื้อหมาป่าก่อน
เคดีมาก ดีมาก
เพราะว่าเออถ้ากูไปหาเนื้อกูจำไม่ผิดนะว่ามันจะได้สเต็ก ใช่ไหม อีเหี้ยแถวเด็กอยู่ไหน มึงสเต็ก
แล้วแต่จะคิดอะ
มึงสเต็กมันต้องทำยังไงวะ
สเต็กอะไร
เออสเต็กดินเนอร์
จะเอาสเต็กดินเนอร์
เออ
ก็มึงเอาก็เอาเนื้อสเต็กมาดิหนึ่งอัน กับอะไรก็ได้มาอีกสองอัน
กูเอาสเต็กมาห้าอันเลยนะ
สวย
เดี๋ยวกูหาเนื้ออีกห้าอัน เด้ มึง
นี่ไม่ต้องห่วงเรื่อง ไอ้ทับสินไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารแล้ว มึงกลับบ้านมากูขอหอกหน่อยดิมึง
เออมึงเอาหนังหมาป่าไปแลกได้ไหมล่ะ เดี๋ยวกู
ขอยืมได้ปะ
เยอะวะ ทำไม
อืม เพราะว่า ก็ขอยืมไงได้ไหม
เออเออได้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 
เอ็งอย่าหลงไหลดิ เอ็งไปเติมแคมป์ไฟบ้างดิ
เออก็ติด
เอ็งอย่าหลงไหลดิ
แต่ว่ากูไม่มีขวานดีอ่ะ ถ้ากูเลือกที่ตอนแรกกูน่าจะเอาอันนี้มา อ่าอันนี้ไงมือกูเอาอะไรอีกสองอัน
สเต็กดินเนอร์
เดี๋ยวกูต้องหาอีกสองอันเพราะว่าตอนนี้กูได้เนื้อกระทำแล้วป้าเอ้ครบแล้ว ทั้งเนื้อทั้งสเต็กครบเลย วับเลย นี่ อืมคำคมวันนี้ผีระเบิดหักไม่ไปเชีย คำคมวันแม่ค่ะ ในวันแย่ๆก็ยังมีแม่เรียกไปล้างจาน ใช่ไหมบูมในวันแย่ๆก็ยังมีแม่เรียกไปล้างจาน
อืม ในวันแย่ๆก็ยังมีแม่เรียกไป ล้างจาน
ความรักก็เหมือนแม่ความรักก็เหมือนแม่ตีเจ็บกี่ทีก็ไม่จำ ข้อได้หนึ่งอัน เออไม่ดิกูสองอัน อุ้ยมือกูรู้สึกว่า
ขอยืมห้องหน่อยดิทับสิน
เออ มือกูรู้สึกว่าซีฟู้ดโทเดอร์ มันช่วยชีวิตได้เลยว่ะ
ไม่เอาเหรอสเต็กดินเนอร์เนี่ย
เออว่ะกูลืมอี เชียร์เชียร์เขาเข็มเขาเข็ม นี่คือตอนคนอื่นฉีดยา คุณหมอฉีดเลยครับ เอ้ยไม่เจ็บเลยนี่คือตอนกูฉีดยา ยาคุณบอกเอายาอะไรยา เกลียดตัวอีก
ทับสินทำไมไม่สร้างแผนที่
เออ
ทำมาตั้งนานแล้วนะ
เออจริงผ่านมาตั้งนานแล้วยังไม่สร้างแผนที่
อีกอย่างอย่าลืมเติมไฟด้วยนะกองไฟจะดับอยู่แล้ว
แต่มึงไปเติมกองไฟแล้วกันกูตัดไม้ใส่ข้างขา
โอ้ยกูจะไปช่วยเด็กให้อ่ะเอาไหม
เออแต่ว่ากูขี้เกียจตัดไม้ใส่กองไฟอ่ะกูไม่ใช่รักตัด เฮ้ย
อี
เฮียเอเลี่ยน กูขอปืนเลเซอร์แคนนอนหนึ่งอัน ไม่ใช่ดิ
ยายถ้าทำ
เมื่อกูมีอะไรจะบอกเออมันจะมีมายาที่เป็นยานแม่ด้วยนะ
รู้
ถ้ายานแม่เราไปบุกกันเลยนะตกเฮ้ยกูเจอลำที่ตกแล้วกูไปลำนั้นดีกว่า
เอ้ยจะตายจะตาย
เฮียกลับบ้านกูไม่มี
ให้ถ่ายให้ถ่ายกูจะโดนอะไร
หมาป่า
หมาป่าอะไร
หมาป่าเอาฟ้าดิโห
ให้ทายกี่ตัว
สองตัว
ผิด
กี่ตัว
พี่ทักษิณ สี่ตัว
โอ้ยเฮีย
พี่ทักษิณ อุ้ยกูเจอยานแม่
อุ้ยมึงกูขอเก็บของได้ไหม
อ้ว พี่ทักแต่ว่ามันมีของกลาง
ของกากคืออะไร
กูจะตายกูจะตายเกือบตายอ่ะ
อะไร
พี่ทักษิณจอจำบูเฮเว่นหน่อยได้ไหมน้องก็อยู่
โม
โรงเรียนช่วยไปมาโรงเรียนได้ไหม
โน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  ของสิ่งนั้นคืออะไรอีเบียม
บูปินอะ
กูปีเออกูไม่เอาแล้วมึงไปบุกยาแม่กันเดี๋ยว
มึงกูจะตายสัตว์
ฮะมึงเจอยานแม่สองลำแล้วเหรอ
เปล่ายานแม่มีแค่ลำเดียว ไอสัตว์เลือดซิปกูอะ
มึงจะตายก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้กูมี bandage อยู่อ่าน
เอ้ากูเปิดมึงบอกทำไมเปิดได้ bandage เลย
เหี้ย มันว่าเราจะเป็นคนโชคดีกันแล้วว่าเราพูดถึง
กูเอาไปฮิวตัวเองละ
bandage เราก็จะเปิดได้ bandage พอเราพูดถึงปืนเราก็จะเปิดได้ปืนพอเราพูดถึงเรื่องเราก็จะเปิดได้เรื่อย
แอม
มึงกูเลยจะบอก
โอ้ยมึงเติมไฟหน่อยได้ไหม
กูขี้เกียจเติมกลัวมาหาของอยู่ไป
เติมไฟได้ไหม ไม่ไม่ไม่
แขกตารู้สิกลัวมาหาของอยู่
ไม่
อุ้ยเฮียกูเจอ bandage สองอันแล้ว
เจ็บไม่ได้
อ้าว
ไม่
กูว่าแล้วอีเหี้ย เชี่ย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  ขึ้นไปยาล้างก่อน โอ้ยอีสัตว์ เบอร์ไอยาที่มันอยู่ ล่างสุดอะอันนั้นคือยานแม่นะ
รู้
มึงได้บูปินมาสองอันแล้วเหรอ
อืม
อุ้ยอีเหี้ยหิว
อยากเจอกล่องดำอ่ะ
เออกูก็อยากเจอ
แต่ว่ากูไม่เจอ
กูอยากได้สิ่งที่เรียกว่าอะไรรู้ไหมมึง
เฮ้ยกูเจอถังน้ำมันติดต่อกันสองอันน่ะ
อ่ะ
ดวงโคตรดีอ่ะ
อีเหี้ยเอ้ย สัตว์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  เฮียช่วยกูด้วย
นี่ได้เม็ดขิด
เฮีย ช่วยกูด้วย
กูได้ยาขิดมาว่ะ
ไอ้สัตว์
เม็ดขิด ของดี
มึงกูลืมเก็บ bandage อันนึงมา กูโคตรโชคร้าย เฮีย ทีที่กูได้มามีแต่เหล็กทั้งนั้นเลย รถมีแต่เหล็กอะบอกเลยนะ เฮ้ยกูเจอ
เฮ้ยเจอแบนเดด
stronghold แล้วเหรอ
อืม มึงพูดทีกูก็เจอแบนเดดเลยมึงพูด เอ้าแล้วเมื่อกี้มึงพูดว่าเกาะหนังในใจเหรอ
ฮะ
มึงพูดว่าเกาะหนังในใจเหรอ
ใช่
กูเจอเกาะหนัง
ไอ้เหี้ย เป็นไม่ได้ไงวะ ปกติกูไม่ได้เป็นคนดวงดี เหี้ยเหี้ยเหี้ยมาป่าเอ้าอีสัตว์กูหยิบเบ็ดตกปลามาหาแม่ง คือแบบว่าจะไม่มีใคร
โอ้ย
เหี้ยแขกรับเชิญตอนไหนมาไม่รู้
กูจะตาย
เอื้อ
มึงเป็นไรตาย
โดนหมาป่าอัลฟาโดนหมาป่าธรรมดาโดนลัทธิค่ะ
เจ้าเป็นไรตาย
กูโดนเยอะชิบหายเลยไม่รู้ว่าทำไมกูโดนแบบ
ไม่ โอ้ยแล้วแคมป์ไฟก็ลดอยู่นั่นแหละรำคาญฝนหยุดตกได้ไหม
มึงสร้างที่ AFK ดิ
เมื่อกี้กูเอา crystal gem ไปใส่อะไรนะใส่หม้อ กูงง
ไอ้ช่วยดูเขาเลย
ได้แต่จอจำวันที่ดี เจไม่ใจอยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มี เธออยู่ในหัวใจ ไม่ว่าแพ้กูจะตายแล้ว อี อังกูจะตาย จะให้กูทำอย่างไร พอแค่กูชุบมึงไปเท่านั้นพอแล้วมึงอัดคลิปอยู่มึงจำได้ไหมไอ้ทับสิน ตายโชว์ FC อ่ะรู้จักเปล่า
เออรู้จัก
ตายโชว์คน ดูอ่ะ
เออ
ตายโชว์คนดู
มึงไม่อยากไป
อายปะล่ะ
มึงไปผูกยานแม่ไหม
ก็มาก็ไปดิไปดิ
มึงแต่ว่าตอนนี้กูไม่มีอาวุธ มึงกูขอหอกคืนได้ไหม
แต่ว่า อยู่ที่แคมป์อ่ะ
ไอ้เหี้ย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 อย่าตาย
เป็นไรตายเนี่ยเดี๋ยวกูค่อยชูไปกัน เพราะกูต้องใช้เมดคิดจ้ริงๆเว้ย
เหี ย อะไรอะไรเป็น เอ๊
เดี๋ยวกูหาแบนเดจให้ละกัน
ตีตูตี ตีมา เออเออ สิตีตีตีตา เออเออ สิตีตาลาตา อา
อุ้ยจะตาย เฮียทับสินกูเกือบตายมึงรู้ปะ
อี ปี อี ตีติไป ไป ละแต่ละกิไม่อยากกินแต่ อะไรใจมันสั่นเมื่อกี้ติดไฟกี่ติดไฟกี่ติดไฟฉันรักเธอด้วยกี่ติดไฟ เอาไอ้เหี้ยตายไปลุงเริ่มใหม่ เปิดใหม่
ไปเริ่มใหม่
กลับไปด้วยเรื่องตายไป
ไอ้ทรัพย์สินกูอยากเล่น map อื่นมึงหยุดอัดคลิปเดี๋ยวนี้กูจะไปเล่น map อื่น
กี่ติดไฟ
ไปทรัพย์สินหยุดอัดคลิปจะไปเล่น map อื่น
เออโอเคทุกคนจบเพียงเท่านี้บ๊ายบายโย